ประคองลงมาเลยค่ะ
หมุนแล้วเหวี่ยงค่ะ
Wow.
โอ้ยเสียงเป็นเสียงกัน
ฉันอยากรวยบ้างจังเลย
Oh no!
หมุนแล้วเหวี่ยงค่ะเหวี่ยง โอ้ยเสียงเป็นเสียงกัน
ฉันอยากรวยบ้างจังเลยอ่ะ อยากรวยเป็นเศรษฐี
คุณ
ดูสิ โอ้ย ว่าเค้กนั้นจะข้ามมาถึงคุณชูชัยโดยวิธีใดนะคะ
ก้อนใหญ่มาก
เดี๋ยวก่อนเค้กเป็นรูปอะไรคะ
เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ชายนับถือมากที่สุดเลยค่ะ
นั่นก็คือ
อัมพวานะคะชุมชนสีอัมพวาจากเค้กได้เลยนะคะ
เค้กเป็นรูปศิวลึงนะคะ
ค่ะมหาศิวลึงนะคะณชุมชน
โอ้โห นี่ค่ะ เรามาร่วม Happy Birthday พร้อมๆกันนะคะ ให้กับพี่ชูชัยด้วยนะคะ ไนกี้คือเลิศมากนะคะ ดีงามมากนะคะไนกี้ค่ะ โอ้โห ว้าย อุ๊ยตาย อุ๊ยตาย
ไม่เป็นไรคนเรานะครับทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้เจตนาเนาะที่ตกลงไปให้คิดอย่างนี้นะตกลงไปหมายถึงว่าทุกอย่างตกลงโอเคทุกอย่างตอบทุกคน ความโชคดีมีความสุขมีแต่ชัยชนะตกลงทุกอย่างไปดีลหรือทำการค้าอะไรมีคนต้อนรับมีคนรักมีคนรักตลอดเวลาตกลงเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
ตกลงก็แปลว่าดีลนะคะโอเคเดี๋ยวเรา จะ โอ้โห ว้าย อุ๊ยตาย อุ๊ยตาย
ไม่เป็นไรคนเรานะครับทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้เจตนาเนาะที่ตกลงไปให้คิดอย่างนี้นะตกลงไปหมายถึงว่าทุกอย่างตกลงโอเคทุกอย่างตอบทุกคนอยู่ตรงนี้ มีแต่ความโชคดีมีความสุขมีแต่ชัยชนะตกลงทุกอย่างไปดีลหรือทำการค้าอะไรมีแต่คนต้อนรับมีคนรักมีแต่คนรักตลอดเลยตกลงเฮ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 งรวยรวยรวยน้อยชื่อที่รวยชื่อที่
ค่ะ ตกลงก็มาว่าดิวนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะคะเพื่อเป็นการแบบว่า celebrate ที่ฝั่งนู้นเลยค่ะ โอเค